วัสดีค่ะ น้องลูกไก่อยู่ที่ MG ช.เอราวัณค่ะ วันนี้นะคะน้องลูกไก่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงพื้นที่ส่งมอบรถนะคะ ก็สำหรับรถรุ่นที่อยู่ด้านหลังน้องลูกไก่นะคะ MG ZS นะคะ บอกเลยนะคะว่าน้องลูกไก่อ่ะไม่ขายนะคะ แค่ทีละคันนะคะ ขายเป็นล็อตใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็รถทั้งหมดนี้นะคะ น้องลูกไก่เตรียมส่งมอบรถนะคะนำมาให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องลูกไก่ก็จะพามาชมนะคะ รุ่น MG ZS นะคะ สีบรอนซ์ทั้งหมดนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวลูกค้าเชิญชมกันนิดนึงนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะอีกหนึ่งคันนะคะก็จะเป็นอ่า MG HS สีขาวคันนี้นะคะ ก็สำหรับทั้งหมดนี้นะคะ รถใหญ่ของเรานะคะ เราเตรียมส่งมอบรถนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าเรานะคะไม่ขายทีละคันอยู่แล้วค่ะ ขายเป็นล็อตใหญ่ ๆ ไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวน้องลูกไก่นะคะ จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปชมสต็อกรถนะคะ ที่อยู่ด้านหลังที่เตรียมส่งมอบนะคะ เดี๋ยวลูกค้าทุกท่านนะคะ เชิญตามน้องลูกไก่มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ น้องลูกไก่อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ กับสต็อกรถนะคะ ที่เตรียมส่งมอบลูกค้านะคะ ก็ทั้งหมดนี้เลยนะคะ เตรียมส่งมอบลูกค้าทยอยส่งมอบลูกค้านะคะ น้องลูกไก่นะคะ ส่งเป็นล็อตล็อตแน่นอนค่ะ ไม่ขายทีละคันแน่นอนนะคะ ก็สำหรับแคมเปญโปรโมชั่นนะคะของตอนนี้นะคะ รุ่น MG ZS ของเรานะคะ น้องลูกไก่นะคะ จัดแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ หรือลูกค้านะคะเลือกรับนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นาน ห้า ปีนะคะ ยังไม่พอนะคะ เรายังแถมชุดอของแถมนะคะ พิเศษให้ลูกค้านะคะ สามสิบห้า รายการนะคะ แคมเปญนี้ดีแล้วเด็ดมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะสนใจมาที่นี่เลยค่ะ ที่ MG ช.เอราวัณนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่ให้ข้อเสนอนะคะ ดีที่สุดนะคะสำหรับ MG ช.เอราวัณของเรานั่นเองนะคะ มีรถส่งมอบนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะ ที่จองเข้ามานะคะ ก็เรานะคะมีรถพร้อมส่งมอบ รถเรานะคะ สั่งนะคะสดๆ ใหม่ๆ มาจากโรงงานเลยนะคะ คิดถึงรถนะคะ คิดถึง MG ช.เอราวัณนะคะ ก็น้องลูกไก่นะคะ ฝากเบอร์โทร แอดไลน์ใต้ลิงก์นะคะ ใต้คลิปนี้หรือว่าชอบเซลล์ท่านไหนนะคะ ก็แอดไลน์หรือว่าอ่ะ inbox มาได้เลยนะคะ วันนี้ขอฝากแคมเปญดีๆนะคะ เรามีบริการนะคะ ส่งรถทั่วประเทศนะคะ มีบริการนะคะไฟแนนซ์นะคะถึงบ้านนะคะ ปรึกษานะคะรายละเอียดการออกรถนะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ วันนี้น้องลูกไก่นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ